โหลโหลสวัสดีค่ะ ดิฉันกมลวรรณเรืองรัตน์สุนทรจากช่อง JiG Amulet รายงานตัวค่ะ
ท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ ช่อง JiG Amulet ก็มีเรื่องลี้ลับ เรื่องราวที่เกิดขึ้นจริง ในโรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่งในจังหวัดระยอง ซึ่งเรื่องราวสิ่งลี้ลับเหนือธรรมชาติของโรงเรียนแห่งนี้ เคยตกเป็นข่าวหน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์มาแล้วค่ะ และในวันนี้ทางช่อง JiG Amulet ก็ได้ประมวลเรื่องเล่าต่างๆนำมาเล่าให้ขนหัวลุกกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ โรงเรียนแห่งนี้เป็นโรงเรียนมัธยมชื่อดังแห่งหนึ่งในจังหวัดระยอง ทั้งนักเรียน แม่บ้าน และภารโรง ต่างก็ได้พบกับสิ่งเหนือธรรมชาติ เหตุการณ์แปลกๆ ที่เกิดขึ้นภายในโรงเรียน ไม่ว่าจะมาในรูปแบบของเงาดำ เสียง และการแสดงให้เห็นต่างๆ ตลอดจนบุคลากรของโรงเรียน ต่างก็ขนหัวลุกไปตามๆกัน เพราะว่าทั้งได้ยินเสียงเหมือนคนลากโซ่ตรวนไปกับพื้น หรือว่าเงาดำที่หลอนในช่องลิฟต์ของอาคาร พื้นที่ของโรงเรียนแห่งนี้ในอดีตเคยเป็นเรือนจำเก่า ซึ่งต่อมามีปริมาณนักโทษมากขึ้น จึงได้ย้ายออกไปตั้งที่ใหม่ และที่แห่งนี้จึงถูกโอนมาใช้สร้างโรงเรียนแทน ห้องเรียนต่างๆ ก็เหมือนมีคนอยู่ตลอดเวลา โดยแม่บ้านของโรงเรียนได้เล่าเอาไว้ว่า ตอนนั้นนะป้ากับคุณครูได้เดินขึ้นไปที่หน้าห้องเก็บของ ซึ่งห้องนั้นน่ะก็มีการเอาโซ่มาคล้องไว้ แล้วก็ล็อกกุญแจด้วย แต่จู่ๆป้าก็ได้ยินเสียงประตูเนี่ยผลักเข้าผลักออก เสียงดังโครมคราม เหมือนกับว่ามีคนอยู่ด้านใน ป้าก็สอบถามกับคุณครูว่ามีใครอยู่หรือเปล่า คุณครูก็ตอบว่าไม่มี แล้วป้าเนี่ยก็เดินไปดูด้วยความสงสัย แต่เมื่อเดินไปแล้วเนี่ย ป้าก็ตกใจมากเลย เพราะว่าเมื่อป้าเข้าไปใกล้ประตู ประตูเนี่ยมันก็โยกแรง ดึงเข้าดึงออก แรงขึ้นอีก ทั้งๆที่ไม่มีลม ป้าเห็นแบบนั้นนะ ป้าก็วิ่งหนีออกมาเลย เมื่อป้าตั้งหลักได้ แล้วก็ได้สติ ป้าตั้งใจ แล้วก็เดินกลับไปดู แล้วก็ไขกุญแจห้องดูด้วย แต่ป้าก็ตกใจมากเลย เพราะว่าห้องนั้นน่ะ ไม่มีหน้าต่าง มีแต่กระจกบานเกล็ด ซึ่งมันปิดไว้มิดชิด เป็นไปไม่ได้เลยว่าประตูเนี่ยจะถูกแรงลมโยกได้อย่างนั้น ป้าก็รีบออกจากห้อง ปิดประตู แล้วก็วิ่งลงมาอย่างเร็ว ในใจเนี่ยป้าก็คิดว่าป้าเจอดีเข้าแล้วล่ะ เสียงปริศนาในห้องน้ำ นักศึกษาภาคค่ำของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง ที่มาขอใช้สถานที่ของโรงเรียนเป็นที่ศึกษา และได้มีนักศึกษาผู้หญิง ได้เข้าห้องน้ำบริเวณชั้น 7 ของอาคาร A ก็ต้องรีบวิ่งออกจากห้องน้ำด้วยอาการตกใจสุดขีด และหลังจากตั้งสติได้ เขาก็ได้เล่าว่า ตอนที่เราเข้าห้องน้ำอยู่ ข้างนอกเนี่ยได้ยินเสียงเหมือนโซ่ลากกับพื้นห้องน้ำไปมา เราก็ตะโกนถามออกไปว่าเป็นใคร เพราะว่าเราคิดว่าเป็นแม่บ้านที่มาทำความสะอาด แต่เสียงข้างนอกน่ะ ก็ยังดังอยู่ แล้วก็ดังขึ้นเรื่อยๆ เราก็ไม่ได้สนใจนะ เพราะเราคิดว่าเป็นแม่บ้าน จนกระทั่งเราทำธุระเสร็จ เราก็ยังได้ยินเสียงอยู่ แต่พอเราเปิดประตูออกมา เราก็แทบช็อก เพราะว่าสิ่งที่เราเห็นก็คือเงาทะมึนที่เดินลากโซ่ตรวน คล้ายกับนักโทษน่ะ เดินทะลุประตูออกไป เราก็ส่งเสียงร้องสุดเสียง แล้วเราก็รีบวิ่งออกมาหาเพื่อนในห้องเรียนเราเนี่ยแหละ ลิฟต์ทำไมชอบมาหยุดที่ชั้น 5 นักเรียนที่นี่มักจะเจอเรื่องแปลกอีกเรื่องหนึ่งก็คือ ลิฟต์มีทั้งหมด 7 ชั้น แต่มักจะมาหยุดที่ชั้น 5 ทุกครั้ง เหมือนมีคนกดลิฟต์เพื่อรอขึ้น แต่พอประตูเปิดก็ปรากฏว่าว่างเปล่า ไม่มีคน จึงทำให้นักเรียนบางรายถึงกับไม่กล้าขึ้นลิฟต์คนเดียว หรือไม่บางกลุ่มก็รวมตัวกันเดินขึ้น แทนการขึ้นลิฟต์ เพราะว่ากลัวว่าจะเจอผีหลอก เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ขณะที่มีการก่อสร้างสระว่ายน้ำ จากการสอบถามนายสมชาย ช่างก่อสร้างสระน้ำ ก็ได้เล่าว่า ผมเห็นภาพหน้าคนในพื้นสระน้ำที่กำลังก่อสร้างพร้อมกับเพื่อนนะครับ แล้วผมก็ใช้กล้องมือถือของผมถ่ายภาพเอาไว้ เป็น10 รูปเลยครับ แต่พอผมมาเปิดดู ปรากฏว่ามันว่างเปล่า มีแต่เพียงภาพสีขาว ไม่มีรูป ทั้งๆที่กล้องมือถือของผมเนี่ยยังปกติอยู่นะครับ สามารถถ่ายรูปอื่นติดไม่เสียครับสำหรับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่กล่าวขานกันในหมู่ช่าง ว่าเกิดความเฮี้ยนของวิญญาณบนที่แห่งนี้ ที่ต้องการจะสื่อให้เห็น หรือเพื่อขอส่วนบุญ เพราะว่าอาจเป็นวิญญาณของนักโทษ ที่เคยถูกคุมขัง อยู่ในเรือนจำแห่งนี้ก็เป็นได้สำหรับพนักงานทำสวนของโรงเรียน ซึ่งทำงานหลังเลิกเรียน ไปจนถึงช่วงดึก ก็ได้ประสบพบเจอกับเหตุการณ์ เงาคนวิ่งผ่านหน้า เสียงพูดคุยกันอยู่บนตึกรวม ไปถึงเสียงประตูหน้าต่างเปิดปิดเอง จนทำให้เกิดความกลัว และรู้กันในหมู่ของพนักงานทุกคน ว่าโรงเรียนแห่งนี้ มีวิญญาณอยู่เป็นจำนวนมาก ก็ได้แต่ทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ แต่ก็ยังเจออยู่เป็นประจำ พนักงานทุกคนจะรู้กัน และถูกห้าม ไม่ให้นำเรื่องนี้ไปพูดให้เด็กฟัง เพราะว่ากลัวจะกระทบต่อเด็ก แต่ก็ไม่สามารถปิดบังได้ เพราะว่ามีเด็กนักเรียนหลายคน ต่างพบเจอกับเหตุการณ์ และสัมผัสเหตุการณ์เหนือธรรมชาติ และได้นำไปเล่าต่อให้เพื่อนๆฟัง จนทำให้เกิดการกลัวกันทั้งโรงเรียน สำหรับความเฮี้ยนของโรงเรียนแห่งนี้ ชาวบ้านรอบข้างโรงเรียน ต่างกล่าวเป็นเสียงเดียวกันว่า โรงเรียนนี้เฮี้ยนมาก เพราะเรือนจำเก่าเป็นแดนคุมขังผู้คน มานานนับ10 ปี ย่อมมีคนเสียชีวิตไม่น้อย และตามความเชื่อ วิญญาณของผู้เสียชีวิตด้วยความทุกข์ทรมาน ย่อมจะมีความเฮี้ยนมาก นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของเรื่องราวชวนขนหัวลุก ของโรงเรียนมัธยมแห่งนี้ เพราะว่ามีการนำพระอาจารย์ชื่อดัง มาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณ ที่วนเวียนอยู่ในโรงเรียนแห่งนี้ ไปรวมกันที่ศาลตายาย ซึ่งเป็นศาลที่ตั้งอยู่ใต้ต้นยางใหญ่ ทางเข้าโรงเรียน ซึ่งเมื่อก่อน เป็นทางเข้าเรือนจำเก่า หลังเกิดเหตุการณ์เรื่องราวอาถรรพ์ต่างๆ ทั้งแม่บ้าน นักเรียน ได้พบกับเหตุการณ์แปลกๆ ท่านอาจารย์สมชาย ที่ได้มาทำพิธีบอกว่า มีผู้หญิงท้อง3 เดือน มาผูกคอตายบริเวณนี้ และก่อนหน้านั้น มีคนมาทำพิธีแล้วหลายราย ได้มัดดวงวิญญาณไว้ พวกเขาจึงไปไหนไม่ได้ แต่คราวนี้ ได้เชิญดวงวิญญาณทั้งหมด ให้มาอยู่ที่ศาลตายาย ต่อไปก็จะมีแต่โชคดี และขอให้ทางโรงเรียน ตั้งศาลตายายใหม่ให้ด้วย และหลังจากที่เชิญดวงวิญญาณเข้าไปอยู่ที่ศาลตายายแล้ว ผู้บัญชาการเรือนจำ ก็ได้อ่านประกาศ เพิกถอนอาณาเขตเรือนจำ ดังนั้นพื้นที่ดังกล่าว จึงไม่ดำรงสถานะเป็นเรือนจำอีกต่อไป จึงทำให้ เพิกถอนอาณาเขตเรือนจำ และถือเป็นอันเลิกกิจการ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องเล่าผีโรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่งในจังหวัดระยอง ถ้าท่านผู้ฟังมีความคิดเห็นอย่างไร ก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะ หรือว่ามีเรื่องเล่าไหนแนะนำ ที่อยากให้JiG Amulet นำมาเล่า ก็แนะนำมาได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ต้องลาทุกท่านไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง JiG Amulet ด้วยนะคะ ขอบพระคุณที่รับฟัง แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ สามารถรับชมคลิปวิดีโอเพิ่มเติมได้ที่ YouTube ช่อง JiG Amulet ค่ะ